Olight X ไนน์ อาร์ Cell นะครับ ตัวนี้ก็เป็นไฟฉายที่เล็กที่สุดที่ Olight ผลิต อาจจะเล็กที่สุดในโลกที่ที่ใช้งานได้ด้วยมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็น smallest flashlight in the world หรือเปล่านะครับ แต่เขาบอกเลยว่า add light and fun to your keychain นะครับ คือเพิ่มความสนุกความมีแสงนะครับ ในเขาเรียกว่ามีแสงภาษาผมไม่ค่อยสละสลวยเท่าไหร่นะครับ เพิ่มแสงเพิ่มความสนุกสนานให้กับพวงกุญแจของคุณประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นไฟฉายที่น่าจะไม่ใช่ไฟฉายผลิตขายจำหน่ายปกตินะครับ แต่เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัว experimental หรือว่าตัวทดลองนะครับ เป็นทดลองตลาดทดลองผลิตเทคโนโลยีอะไรเงี้ย แล้วก็มีแถมให้กับสมาชิกนะครับ หรือว่าคนที่เข้าไปซื้อในเว็บไซต์ของ olight dot co dot th หรือว่า Olight Thailand นะครับ ซึ่งน่าจะประมาณเดือนสิงหากันยาอะไรประมาณนั้นนะครับ ปัจจุบันตอนนี้รีวิวเป็นเดือนตุลาคมแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่ไฟฉายที่ผมซื้อมานะครับ ผมยืมเข้ามาอีกทีแล้วเจ้าของเขาเนี่ยน่าจะได้รับเป็นของที่ระลึกหรือว่าเป็นของแถมจากการสั่งซื้อไฟฉาย Olight ในเว็บไซต์ Olight Thailand นะครับ ด้านหลังจะบอกชื่อรุ่นเลยว่า X เก้า อาร์ Cell Black สีดำ ซึ่งไม่แน่ใจว่าอนาคตเขาทำสีอื่นมาไหมนะครับ หน้าตาเล็กๆจุ๋มจิ๋มเลย ถามว่ามันมีอะไรน่าสนใจนะครับ ผมเองก็ไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับ ดึงตัวกล่องมาข้างในเราจะเห็นว่ามีตัวถาดหรือว่าตัวบรรจุภัณฑ์ข้างในนะครับ เป็นรูปเหมือนตุ๊กตาหรือว่าเป็นคนนะครับกำลังกอดไฟฉายอยู่ มีสาย elastic หรือว่าเป็นยาง O-ring สีขาวขุ่นๆรัดมาด้วยนะครับ เขียนว่า Handy Little Compassion นะครับ Companion นะครับพูดผิดโทษทีนะครับ คือเพื่อนร่วมทางขนาดจิ๋วนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จิ๋วจริงๆอะแหละนะครับ เทียบกับมือผมนี่กับนิ้วผมนี่เล็กมากเลยนะ กับนิ้วก้อยจิ๋วเลยจริงๆ ด้านหลังนะครับจะมีรายละเอียดบอกว่าใช้งานยังไงนะครับ บอกว่าให้คลายหัวไฟฉายออกนิดนึงไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ ถ้าขันสุดมันจะดับนะครับ แล้วก็น้ำหนักของไฟฉายตัวนี้หนักเพียง สี่จุดห้า กรัม หรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหก ออนซ์นะครับ รวมแบตเตอรี่แล้ว ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะมีขนาดนะครับ ความยาวอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ เล็กมากเลยนะครับ หรือว่าขนาดยาวแค่ประมาณเล็กอะเล็กจิ๋วๆเลยนะครับ จิ๋วจี๊ดเดียวนะครับ ความสว่างอยู่ที่ สองจุดห้า ลูเมนส์ระดับเดียว runtime สามสิบ ชั่วโมง ค่า Candela หนึ่ง Candela กันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด Impact สอง เมตรเลย เพราะมันตัวเล็กน้ำหนักเบา แสงไปได้ไกลถึง สอง เมตรนะครับ แล้วก็ test แล้วก็ใช้งานนะครับ อยู่ในระบบ เอ เอ็น เอส ไอ เอ็น อี เอ็ม เอ นะครับ เอฟ แอล เอฟ แอล วัน สองพันสิบเก้า Standard ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เราลองเอาตัวไฟฉายออกมานะครับ ตัวนี้เป็น O-ring สามารถจะเอาไป reuse ใช้กับไฟฉายได้นะ ที่มีไซส์แบบนี้นะครับ เป็น O-ring นะครับ ไม่ใช่หนังยางธรรมดา ตัวไฟฉายมาในมือที่มีขนาดเล็กจิ๋วมากนะครับ ซึ่ง เอ็กซ์ เก้า อาร์ หรือว่า X ไนน์ อาร์ เนี่ยใน Olight จะเป็นรุ่น ผมจำไม่ได้ชื่อรุ่น Marauder หรือว่าชื่อรุ่นอะไรแล้วนะครับ Intimidator หรือว่าอะไรเนี่ยชื่อมันนะ แต่ว่าเป็นรหัส X เก้า อาร์ เนี่ยเป็นไฟฉายที่ใหญ่แล้วก็แรงมากเลยของ Olight นะครับ รู้สึกว่าแสงจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน ลูเมนส์นะครับ ตัวใหญ่มากเลย ด้ามอ้วนๆ แล้วยาวๆ ยาวแบบยาวอย่างนี้เลยอ่ะ อย่างนี้เลยนะครับ ใหญ่ๆเลย เป็นแบตเตอรี่ rechargeable แล้วก็มีแสงที่แรงมาก มีระบบเทคโนโลยีทันสมัยมากมายเลย คราวนี้เขาลองเอาดีไซน์นะครับของ X เก้า อาร์ เนี่ยมาออกแบบในไฟฉายรุ่นนี้ ซึ่งก็จะมีหน้าตาคล้าย X เก้า อาร์ เลย แต่ว่าย่อลงมาเยอะนะครับคำว่าคล้ายนะครับ ไม่ได้เหมือนเป๊ะ เล็กมากเลยนะครับ น่าจะประมาณไส้ปากกาไส้ดินสอได้มั้งประมาณนั้นนะครับ เล็กๆเลยนะครับ เล็กนิดเดียว จิ๋วเลยนะครับ กับนิ้วผมนี่ยังเล็กกว่านิ้วผมอีกนะครับ แอล อี ดี ไม่ทราบชนิดนะครับ รุ่นอะไรไม่รู้ ด้านหน้าเป็นโพลีคาร์บอเนต มี O-ring ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองนะครับ หน้าแบนๆเลยนะครับ แอล อี ดี เป็นแบบแบนๆด้วย แล้วก็ body เป็นอลูมิเนียมนะครับ เท่าที่ดู เท่าที่สัมผัสดูแต่เป็น Type ทู นะครับ แล้วก็มีโลโก้ Olight นะอยู่ด้านข้าง ชื่อรุ่น X ไนน์ อาร์ Cell Cell คือจิ๋วอ่ะ มันจะมีอ่าไมอ่าไมโครนะครับ mini micro nano แล้วก็ cell cell คือระดับเซลล์นะครับ ระดับเซลล์อ่ะเล็กจิ๋วเลย ท้ายมี split ring นะครับ หรือว่าเป็นห่วงแยกที่ใช้ร้อยกับพวงกุญแจ บ้านกุญแจรถได้ แล้วก็ไฟฉายเวลาเปิดใช้งานเพียงแต่หมุนนะครับ หัวคลายออกนิดนึงแสงก็จะติดขึ้นมานะครับ ที่ระดับ สองจุดห้า ลูเมนส์นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นระดับความสว่างเดียวที่มีอยู่ในไฟฉายตัวนี้นะครับ สองจุดห้า ลูเมนส์ runtime สามสิบ ชั่วโมง แสงสว่างขนาดไหน นี่คือ สองจุดห้า ลูเมนส์นะครับ ระยะห่างประมาณ สอง feet นะครับ ก็จะเห็นมือผมละนี่ประมาณนี้นะครับ ใช้งานใกล้ๆนะครับ ส่องอะไรที่ตกอยู่ในโรงหนัง เหมือนไฟมือถือนะครับ อาจจะไม่สว่างเท่าไฟมือถือ แต่ว่าก็สว่างมากพอที่จะใช้งาน แล้วแสงก็จะมีลักษณะคือกระจายนะครับ ไม่มีhotspot เลยนะครับ เป็นกระจายกระจายแสงอมเหลืองนิดๆด้วยนะครับ หมุนสุดปิดคลายนิดนึงเปิด แต่ว่าต้องคลายประมาณนึงเลยแหละนะครับ หมุนเยอะอยู่เนาะ ไม่ใช่ว่าหมุนนิดเดียวแล้วติดนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ลั่นแน่นอน แล้วเป็น ไอ พี เอ็กซ์ แปด ด้วยนะครับ นี่คือ X ไนน์ อาร์ Cell คราวนี้เราลองมาดูข้างในกันนะครับ เท่าที่ผมทราบคือน่าจะชาร์จไม่ได้นะครับ จะเป็น contact แบบนี้นะครับ อยู่ข้างใน แล้วก็จะเป็นไส้รวมถึงมี O-ring มาด้วยนะครับ ลองหยิบออกมาดูสิ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่เขาแพ็คมานะครับ ซีลมาในกระบอกอลูมิเนียม มีสปริงไหมไม่มีนะครับ ก็เขาจะเป็นดีไซน์เหมือนกับเป็นแบตเตอรี่ใช้แล้วทิ้งนะครับ ซึ่งก็ไม่ทราบขนาด ไม่ทราบชนิด ไม่ทราบความจุ ไม่ทราบแรงดันด้วย ไม่รู้ขนาดแรงดันเท่าไหร่ จุเท่าไหร่อะไรไม่ทราบนะครับ แต่เป็นแบตเตอรี่ของเขา แล้วก็ท้ายมีสปริงโหลดด้วย ก็น่าจะเป็นการทดสอบแล้วก็ลองออกแบบเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ ไม่แน่ใจเป็นลิเธียม เป็น zinc เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์หรือเป็นอะไรนะครับ แต่ว่าคลายหัวติดหมุนหัวสุดดับ ทำไมเขาออกแบบแบบนี้นะครับ เพราะว่า ขันสุดเนี่ยมันเป็นการป้องกันน้ำและฝุ่นละอองนะครับ เมื่อเราใช้งานเราคลายหัวเนี่ยเป็นการเปิดให้น้ำและฝุ่นละอองมีโอกาสเข้าไปได้ แต่ว่าก็คือในกรณีที่เราไม่ใช้งานเนี่ยสามารถจะเก็บได้ตลอด ในขณะที่บางยี่ห้อเนี่ยหมุนสุดเนี่ยเป็นการเปิดคลายเป็นการเก็บนะ การคลายออกแบบนี้ตอนระหว่างเก็บเนี่ยโอกาสที่ฝุ่นละอองและน้ำเข้ามันมากกว่าตอนใช้งานเนี่ยเพราะไม่คงไม่มีใครเอาไฟฉายตรงนี้ไปลุยน้ำมั้งครับ มันเล็กมากเลยนะครับ จิ๋วจิ๋วแบบเล็กเลยอ่ะ เดี๋ยวจะลองเทียบกับแบตเตอรี่ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ นะครับ ยังเล็กกว่า หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ อีกนะ เล็กมากเลยนะครับ จิ๋วจิ๋วเลยนะครับ นี่คือ Olight ไนน์ อาร์ Cell เอ้ย X ไนน์ อาร์ Cell นะครับ X เก้า อาร์ Cell เล็กโคตรๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับทุกคน แล้วก็ขอบคุณ ToolsaHolic ที่ส่งมาให้รีวิวด้วยนะครับ ผมไม่เคยเห็นไฟฉายที่เล็กขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ เล็กจิ๋วเลย ตอนนี้ไม่แน่ใจมีขายไหม ไม่แน่ใจว่าสั่งได้ไหม แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่ายังผลิตอีกไหมนะครับ แต่เป็นเทคโนโลยีขนาดเล็กที่อยู่ในมือนะครับ เราสามารถจะใช้งานได้จริงๆด้วยนะครับ เพียงแต่แบตเตอรี่อาจจะ recharge ไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ runtime ก็ไม่ขี้เหร่นะ นานถึง สามสิบ ชั่วโมงเลยนะครับ ที่ระดับความสว่าง สองจุดห้า ลูเมนส์ระดับเดียว ไอ พี เอ็กซ์ เอท Impact สอง เมตรด้วย แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ทุกคนขอบคุณมากเลยที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้จบเพียงเท่านี้ HEBI RAIDEN out.